เนี่ยเขาไม่ถึงล้าน เคเนี่ยเขาไม่ถึงล้านซึ่งผมเองอะ4 ล้านกว่าผม อันนี้ผมซื้อวิชามานะ
100 กิโล
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่1 เมกถ้า1 เมกนี่ต้องมี
ใช่
120
1 K 1 กิโลวัตต์100กิโลวัตต์
100 กิโล
100 กิโล
100 กิโลวัตต์กิโลเอาคุณเดี๋ยว100กิโลวัตต์ของผมน่ะเพราะผมใช้มิเตอร์อยู่500 kVA ก็คือ100กิโลวัตต์ของ โซลาร์เซลล์นะผมเลยมองว่าตรงเนี้ยเนี่ยผมให้โจทย์ที่ว่า ของเก่ามันอย่างนี้แล้วตอนเนี้ยโลกมันมาถึงจุดนี้แล้วมันมีส่วนต่างเยอะมากนะและในอนาคตผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นขนาดไหนแต่ขณะเดียวกันเราเนี่ยยังพึ่งพาของจีนอยู่
ครับ
เรายังตลาดเดียวอยู่ผมมองว่ายังทำได้ไงแต่ถ้าเกิดคนอื่นมาแข่งกับจีนแล้วมาถูกกว่าเราเนี่ยเราจะเหนื่อย ใช่ไหมเราจะผันผวนเลยแต่ตอนเนี้ยหนึ่ง ต้นทางเนี่ยราคาเดียวกันเราก็ในเมื่อเราทำอยู่แล้ว เราแค่เอามาวางแล้วจำเอง ผมมองว่าเราได้เปรียบคนอื่นเขานะ เนี่ย มันก็ต้องดูแล้วว่าเราอะคอสเราอยู่เท่าไหร่ เราไม่อยากซื้อผมไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยผมต้องไปซื้อที่โฮมโปรนะแต่ตอนนี้เขามีแคมเปญให้ไปซื้อโฮมโปรแล้วมาติดให้แล้วนะพี่นะซึ่งตรงนี้พี่อยาก ตรงนี้นิดนึงนะต้องตามให้ทัน ต้องตามให้ทันนะขอบคุณมากครับพี่ครับ
ก็ดีจะมีทางเลือกนะอย่างการไฟฟ้านี่ถ้าไปทำเองนี่ผมว่าความเชื่อถือนี่ผมว่ามันมากมากกว่า
ดีฝ่า ดีฝ่าดีฝ่า
ครับเราไม่ต้องให้
โอเคขอบคุณพี่
ไป
ขอบคุณพี่
แค่ว่าผู้ประกอบการที่ไปซื้อ
อืม
มาโดนแหกตาไงใช่ไหมเอาจริงๆผมใช้คำพูดแหกตา
อืม
ผมโดนฟังตามาเลย
เออมีผมรู้ว่าใครแล้วผมก็รู้
นั่นน่ะ
เออใช่ไหมอย่าไปพูดเขาเลย